อ๋ออ๋อค้างค้าง
Motion sensor จ้า
เอ้าเตอร์มอหายไปไหนหมดนะ
เอ้า lighter หายไปไหนหมดอะใครเอา
เอา
lighter เข้าไป
เอาเยอะๆหายไปไหนหมด
ไฟแช็กเข้าไปไหน
ไม่รู้
เออมัวมาสี่อันทำไมมันได้แค่สอง
มี motion sensor ถ่ายรูปผี
อัน
ghost event ตามนั้น
โอ้แมปใหม่
เอ้าไฟแช็กหายไปไหนวะฮัลโหล
โอ้
โอเคเลย
อาจจะไม่ได้เอามาก็ได้
เอ้าเขาก็กดเอามาอยู่นะ
เดี๋ยวหาชั้นสองนะเดี๋ยวหาชั้นสอง เดี๋ยวเคลียร์ชั้นสองเอง
ตายเถอะไม่มีไฟแช็กแล้วเขาจะจุดไฟยังไงวะ
เขาก็ไม่รู้
จุดไม่ได้แม่งเทียนอย่างเยอะเลยไม่มีไฟแช็ก
ไม่ ไม่ไม่
โคตรเซ็งเลย
มีไม่ขีดแล้วล่ะ
ไม่ เออ
ห้องไฟอยู่ไหนห้องไฟอยู่ไหน
ไม่ขีด
ไปดูโรงรถก่อนห้องไฟอ่ะ
อยากรู้ไหมห้องไฟอยู่ไหนเดี๋ยวหาให้
เฮ้ย
ห้องไฟอยู่ข้างล่าง
เอ้ย ผีอยู่โรงรถเหรอ
มีคนอยู่ข้างบน
เฮ้ยผีอยู่โรงรถเหรอมาเช็คดิโรงรถอ่ะ มาเช็ค
Activity ขึ้น8เมื่อกี้ ตอนนี้อยู่4
ไปเช็ค ไปเช็คโรงรถหน่อยเช็คโรงรถหน่อยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนจับประตู
โอเคบนเคลียร์
ไปเช็คโรงรถหน่อยเทอร์โมมิเตอร์ไปเช็คโรงรถหน่อย
อืมนะครับ
แฮม
ฮะ
เองอยู่ข้างบนตลอดใช่ไหมทำไม Sanity เองลดเร็วกว่าเพื่อนวะ
ใช่ เอา
80แล้วเนี่ย
เอาเอาทำไมกู
โอ้80เหรอ
ไม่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 อยู่
ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟเช็ค
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยทำไมเองเดินไม่เปิดไฟเลย Activity ขึ้นตลอดเลยนะ
ลงรถเคลียร์ ลงรถเคลียร์ ลงรถเคลียร์
บางทีก็เด้งไป8
ลงรถเคลียร์
ยิ่งไม่ชอบเปิดไฟอยู่ชอบที่มืด
ชั้นสอง
แม่เหรอวะ แม่กลัวไฟชิบหายแล้วเราไม่มีเทียนด้วยถ้าแม่
แหม
ๆไม่มีชั้นบนไม่มีเลย
ไม่เทียนนะมีไม่มีไฟแช็กจุด
เดี๋ยวไปดูลงรถ
ผี ผีชื่อ โทมัสแอนเดอร์สัน แล้วก็จะตอบทุกๆคน
โอเคลงรถเคลียร์
ถ้าเวลาใครกลับมารถเนี่ยอย่าลืมมาเอากล้องคาดผมไอ้กล้องคาดหัวด้วย
โอเคได้
โกโปโกโป
ไอเมาส์เต็ดนะนะ
มอเต็ดข้าไม่รวย
อ๋อ
มันอยู่ไหนอ่ะ
กระดูกอยู่ห้องน้ำชั้นสอง
อ้าวกระดูกข้างในชั้นสองเหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาขนของมาไว้ข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวเขาทำหน้าที่เป็น professor ให้เอง
ไม่ลงสนามหมดเหรอ
ที่จะ ดอก
นี่นี่อยู่บันไดอยู่บันได
ฮะ
ขนของดีกว่า
บันไดห้องใต้ดินอะตรงนี้เลย
เดี๋ยวเขาทำหน้าที่เป็น support ดีกว่า
บันไดห้องใต้ดินไหน
อยากเล่น support บ้าง
บันไดห้องใต้ดินอะ นี่ตรงนี้เลย9 3
เย้ย
ห้องดินใช่ไหม
หน้าประตูห้องใต้ดินครับทุกคน
ลงเลย
มันก็ห้องครัวเลยทั้งนั้นนะ
เออ
เนี่ยห้องใต้ดิน
อยู่ห้องใต้ดินนั่นแหละ
อยู่ห้องไฟเหรอผีอยู่ห้องไฟเหรอ
ทั้งหมดเลย อยู่ห้อง
ผีอยู่ห้องไฟ
ชื่ออะไรนะพัก
โทมัสแอนเดอร์สัน
โอ้ย โทมัส
โทมัสโอ้ย
ตัววัดโอ้ย
มันกด
มีตอนนี้เรามีแล้วหนึ่งอย่างนะทุกคน
เสียงใคร
อยากได้อะไรบอกได้นะครับ
ไม่ลงสนามเหรอ
เดี๋ยว ลงก็ได้ถ้าคนต้องการ
ตรง
มีตู้ให้แอบแล้วด้วย
ถ้าผีมันอยู่ตรงนั้นด้วยมันจะไม่มีไอ้นี้แน่นอนมันจะไม่มี
ตู้แอบ
fingerprint แน่นอน มั้ง
โค้ด
ไม่มันอาจจะมีก็ได้มันมีประตูอยู่บานหนึ่ง
อย่าได้
ใครอยู่ในบ้านคนเดียวอะ
เขา
แฮมอยู่ในบ้านคนเดียว
อะไรอยู่วะ
แฮมอยู่ในบ้านคนเดียวอะ
ลืมว่ะลืมเอา motion sensor ไป
จะเอากล้องมาตั้ง เสียงอะไรอะเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินนะ
ได้ยิน
ได้ยินไหมได้ยินเนาะ
ได้ยิน
โอ้
7 6
อย่าลืมเอาที่คาดหัวใส่หัวด้วยนะครับใครจะเดินมารถน่ะ
เสียงใครค้างวะ
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในห้องใต้ดินนี่แหละ เดี๋ยววางกล้อง3จุดเลย
แล้วใครไม่เอา strong flashlight ไปอ๋อ้เขานี่แหละ
โอ ยสัตว์
โทษที
Ghost event
ตกใจหมด
อะไรครับคุณแฮม
Ghost event
คุณเจออะไรนี่
สงสัยมีคนเจอของดี
คุณแฮมเจออะไรนี่เฮ้ย
นี่นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ถ่ายยังถ่ายยัง
เราหากัน
ถ่ายไม่ทันไม่เห็นแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่เกิดอยู่ตรงไฟเหรอหรือยังไง
ดูไม่ทัน
มันเกิดไหนอะมันเกิดไหนอะมัน spawn ไหนอะ
เกิดไหนไม่ได้ดู ขนลุกเลย
โอ้ไฟดับไฟดับ
ไฟดับ
ไฟหน้าบ้านดับ ดับทั้งบ้านเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้มือไปโดนโทษที
จบละ
เอาอะไรไปดิ
แม่งสะดุ้งเลย
เอา EMF ไปอะไม่ EMF รู้ละ
โอ้ my god
เอาอะไรไปดีวะ
กลับไปดูอีเมลตัวเองดีกว่า
เอา ใครอยู่ในข้างล่างคนเดียวอะ มา
พร้อมนะ ระวังนะ ระวังนะ
เดี๋ยวเอา UV light ไปวางไว้ข้างล่างดีกว่า
โอ้
ทุกคนทุกคน
10 เอ้ย9มึงพร้อมล่าเลยเหรอ
แม่แล้วล่ะอย่างนั้นอะ
เออ
เจอรอยเท้า มันตัดไฟเอิร์ธแบบ
ทุกคนเหลือ EMF ประมาณ
EMF คืออะไรล่ะ Sanity
ไม่ไม่ใช่ EMF ดิ Sanity เออ EMF เหี้ยอะไรติดตามแฮมแล้วเนี่ยโอ้จบ
เออ
อืม
ละ
<laughs>
Sanity เขาเหลือ 100เองเหลือแฟมมี่เหลือ
อืมเย็น ใจเย็น
เ
70แฮมเหลือ50เอิร์ธเหลือ49
เย้ย
เฮ้ย
ฮ้ย เฮ้ย
Ghost event Ghost event
เอา
เฮ้ยบ้านหายไปไหนเอ้ยไม่ใช่ไฟบ้านหายไปไหนวะ
เฮ้ย กดอีเวนต์เฉย
EMF 5 EMF 5
EMF 5
ว่าถึงเวลาแล้วสินะที่เขาต้องลงสนามได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไหนนี่ไหนไอ้กล้องอีกตัวหนึ่งที่เอิร์ธถือมาอยู่ไหนอ๋อมุมนี้ใช่ไหมถูกต้องวางไว้ละ
ตาม
มุมนี้
เยี่ยม เดี๋ยวเขาเอา
crucifix เดี๋ยวเขาเอา crucifix แล้ว ก็
Where are you?
มี quest กางเขนไหม
ตอบ
ตอบเฉย
ผีตอบ
โอ้เป็นการลงสนามเปิดตัวที่สุดยอดมาก
มันตัดไฟเรา
มี quest กางเขนไหม
มันตัดไฟเรามันตัดเรา
มันตัดไฟเหรอ เดี๋ยวลองไปจับเรา
ถ้าลงไปก็ต้องลงไปสี่คนน่ะ
มันตัดไฟ ไปดิ
คนเดียวก็ได้
ไปดิ
คนเดียวก็โดนปิดประตูเอาคาห้องอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
โอเค
ไปดิ
เอ็งคิดว่าจะมี fingerprint ไหม
ผีมันจะไปอยู่ห้องไฟได้ยังไงกัน
มันก็อยู่ห้องไฟ
จะโกงเกินไปละ
นะครับมีกางเขนครับ
ใครจะลงไปหา fingerprint ให้เขาไหม
มาเอาไปเองก็ได้
หมดนี่เลย
ไปกันหมดเนี่ย เออจะได้รู้กันเลยว่าใครจะตาย
หน้าประตูไม่มี เย้ยอะไรอะไรตึกตักเมื่อกี้อย่านะ หลังประตูไม่มี เอ้ยไปตรงดูตรงไฟ แบบ
Where are you?
เอ้ยผีเอ้ยเอ้ยรอยเท้ารอยเท้าเห็นปะรอยเท้า
โอ้โอ้มันเดินมันเดิน
เดินหาเขา
อ้าวไฟตัดอะไม่นี่
Where are you?
fingerprint ไม่มีเลย
Where are you?
อยู่
ฮะ
มันเดินอะมันเดินมาจากหน้าประตูแล้วเนี่ย
มันบอกเฮียอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรยาวเลยเมื่อกี้ Where are you?
ลองเปลี่ยนหนังสือเดี๋ยวเอาหนังสือมาวางไว้นี่
Where are you?
Are you here? Are you here? Here?
สรุป fingerprint ไม่มี
Where are you? กูจะสแปมมึงจนกว่ามึงจะตอบ Where are you? ได้อือลือแน่ผี Where are you?
ผีเลยได้รับคำสั่งแวร์อยู่เยอะเกินเย้ยมันหัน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 
เฮ้ย
ขึ้นชั้นสองแป๊บ
ตู้อยู่ไหน ตู้ไม่มี ชิบหายแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โหโดนแล้วโดน
ใครโดน
เรียบร้อยจะเหลือเหรอ
ใครโดน
เรียบร้อย
เอ้ยผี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 หาย ไปแล้ว
ติดอะดรีติดอะดรีนาลีนเลย เอ้ยเขาแน่นิ่งไปแล้วเลย
มึงไปตายที่ไหนมา
ใครตายครับ
<laughs> บื้อ
อืมใครตายครับเนี่ย
เป็นเอลิติดอะดรีนาลีน
ไม่มี freezing
สุดทีเลย
เรื่องสปาวอัดหน้ากูไอ้เหี้ย
ไหนอะ
เย็ดแม่
อ้าว
เฮ้ยเป็นขี้ครับมันสปาวอัดหน้าเลยฮะจะเหลือเหรอ
ชิบหาย
ไม่มี fingerprint ghost orb
ตอนแรกนึกว่าไฟดับไงกำลังจะเดินมาเปิดไฟไม่ได้เปิด flashlight ไงเมื่อกี้
เอ้ยมันหันอีกแล้วมันหันอีกแล้ว
แล้ว
<chuckles> โคตรเหี้ยเลยโอ้ยโอ้ย spawn แล้วเดินอยู่ข้างล่าง กำลังเดินขึ้นมาโอ้ถือเคียวเอ้ยถือเคียว
เฮ้ยรอด รอด
โอ้
ถือ
โหวิ่งโคตรไววิ่งไวกว่าเขาเยอะเลย โอ้วิ่งไวมากวิ่งไวมากกำลังเดินตรงไปที่ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่น
เดินไปที่
ใครมันแอบในห้องผีวะเดี๋ยวมันรอดได้เหรอวะ
เกิน เกินไป
ผีเดินมาที่ห้องน้ำห้องนั่งเล่นกำลังเดินออกไป กลับไปที่ห้องนั่งเล่นละ
ฮัลโหล
โอ้อยู่ชั้นสองเนี่ยชั้นสองคือปลอดภัยโทษ
ผีเดินอยู่ห้องนั่งเล่นชั้นล่าง ไม่ไปไหนเลย เดินเดินอยู่ในห้องอย่างเดียวเลย
นายสั่งคือต้มมาม่า
แอบในตู้ห้องผี
ฮะ
<chuckles>
แอบแอบในตู้ห้องผีให้รอดด้วยตู้เล็ก
ไปแล้ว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 
ออกไปแล้วโอเค อ๋อ
ผีมันเดินแต่ในห้องเดียวอะ ในห้องนั่งเล่นกับห้องนอนห้องนั่งเล่นอะ
ๆไม่ผีไม่มี ghost orb เหรอ
เรื่อง
เป็นผีไม่มี ghost orb ใช่ไหม
ไปเหรอ
เราต้องทำอะไรต่อนี่
มาม่าใครใส่ปลาสวายวะ
ไปยังไปยัง
ฆาตกรรม
โอ้นี่
โอเคเขาจะเอาของออกไป วางไว้
เฮ้ยยากตัวนี้ยาก
ตัวอะไร
มันไม่มี ghost orb เหลือแต่เขียนอ่ะแต่มันไม่เขียนสักทีอ่ะ
นี่ทำไมมันของเป็นงี้วะ สรุปเรามีอะไรบ้าง
เฮียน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  เขาเฮียนมาก
เขาหา ghost orb ในห้องไม่เจอเว้ย
กินกับโอนี้อ่ะ
มันสปาตรงไหนวะปั้นตอนตาย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันสปาวอัดหน้าเขาเลย
แล้วล่างอะไรไหม ตรงไหนล่ะข้างล่าง
ระวังนะมันวิ่งเร็วมาก
มีกดออฟไหม
ไม่มี แล้วมันก็ไม่เขียนด้วย
เฮ้ย
ก็โอนี้อ่ะ
อะไรวะ
โอนี้ก็ไม่ใช่
ผีปั้นเหรอวะโยนของเหรอ
ๆผีปลาสวาย
EMF 5 EMF 5แน่นอน
สปิริตบ็อก
Spirit Box
ผีปลาสวาย
มันไม่เขียนสักทีอ่ะ
มีใครอยู่ห้องไหมครับ มีใครอยู่ห้อง
แต่
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรย่า
อุ้ยผีเดินอยู่ข้างบน
เอาเอา ข้างบนเหรอชั้นสอง
10ไม่ได้หันไม่ได้หัน
เออ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไม่ได้หันไม่ได้หัน
ผีเดินอยู่ชั้นหนึ่งเมื่อกี้
ใช่ไหม
ไม่ได้หันไม่ได้หัน
เลือดลม
ผมร่วงหมด
เปลี่ยนกล้องหน่อยใครอยู่ชั้นใต้ดินเปลี่ยนกล้องหน่อย
ผมร่วง
เอากล้องไปเปลี่ยนเป็นมุมซ้ายของห้องหน่อยไอ้กล้องตรงกลางอ่ะ
นี่เหรอ
เปลี่ยนเป็นมุมซ้ายหน่อยเอ้ยมันหัน
ทัน
หัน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 
โอ้ไม่ทันแน่นอนมัน
มันวิ่งไวมากนะ
เฮ้ยใคร
เงียบๆไว้เงียบๆไว้
เดินกลับลงไปอ่ะ
อาจรอดอาจรอด
รอดเหรออยู่ตรงบันไดอ่ะจุดผีผ่านนั่นน่ะ
เงียบๆอาจรอดเว้ย
โดนเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ใครตายวะ
เอา
เรียบร้อยนิ่ง
ทำไมมีคน
นิ่งเลย
ทำไมคนหัวตายเหลือแต่คน เฮ้ย
อยากรู้แค่มุมซ้ายของห้องมี ghost orb ไหมแค่นั้นน่ะ
คนออฟ
อ๋อไม่ได้ลงไปลุยเลยเขา
เฮ้ย
<laughs> เสียงอะไร
เออขอโทษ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 
ตดพลังแรงสูง
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
อะไรอะไร
เก้าอี้มันเลื่อนเก้าอี้มันเลื่อน
โอ้ยบออะไรบอเลย
เปลี่ยนมุมหน่อยเปลี่ยนมุมกล้องไปมุมซ้ายหน่อย
เสียขวัญกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ตด ตดพลังแรงสูงนี่
ซ้าย
ระวังผีระวังผีหันนะคือ
บ้านบึ้มได้เลยนั่นนะ
เอา
นั่น
crucifix ไปกันไว้ดีป่าวะเราจะถ่ายรูปผี
ใครมาเดินคอเอียงอยู่ข้างบนวะเนี่ย
อ้าวผิดด้าน
ย้ายมุมกล้องไปมุมซ้าย อันนี้คือ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเขียนไหมนะสมุดอะ ไปดูสมุดหน้าไฟให้หน่อย
หน้าไฟ
เขียนไหม
เขียนนะ
เขียนเหรอ
เปลี่ยนละ
เขียนนะ
เขียนเขียน
เออชัดเจน กลับเลยกลับเลยครบละ
ตัวนี้
โอนี่ มาละยังไงก็โอนี่
โอ้นี่ผีโหดเลย
โอ้โหใครเอาอะไรมากอง
<laughs> เตรียมย้ายบ้าน
เตรียมย้ายบ้าน
เป็นไง
ทีแรกที่แรกว่าจะ ทีแรกว่าจะโอนี่แหละ เพราะว่าหา ghost orb ไม่เจอที
เป็นผีนี่มันสนุกดีจริงๆ
แล้วมันก็ไม่เขียนสักที
อืม
โอ้โห
ผีกำลังขนของย้ายบ้าน ไม่อยู่แม่งแล้ว
ค่าสติเหลือหนึ่งโหสุดยอดไปเลย
โอนี่นะทุกคนกดเลยไหม
โอนิงาจิมะ
อันนี้โอ้นี้
กดนะกดนะ
อันนี้เป็นละ
ตามใจ
ตัวนี้มันดีอะเฮียน
อย่าทิ้งเขาไว้
ไม่เป็นไรเออ
ไม่
เขาอยู่บนรถแล้ว <laughs> อยู่บน
ได้กี่บาท
เรียบร้อยเขาได้อยู่เป็นเพื่อนโอนี้แล้ว
เดี๋ยว
เขาจะสืบทอดวิชา
ได้ 120 บาท
20 บาท20 สตางค์
โอ้โหเลเวล15แล้วโอ้ดีใจมาก
โอ้โหได้ตังค์โคตรน้อยเลย
เอาเหรอ
เออ แต่ว่าทำไมจอเขาแปลกๆนะ